อ่ะเมื่อวานมาดูรถนะครับ วันนี้บอกประจัดส่งเลยนะครับอ่ะไม่ต้องตรวจเช็คอะไรมากมายครับ รถสวยอยู่แล้วนะครับ สีไม่ต้องทำนะครับอ่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ครวมๆแล้วก็จัดส่งเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC จังหวัดเลยนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ สภาพสวยใกล้รถใหม่เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้รถสวยๆไปใช้งานนะสำหรับ New Holland นะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่ะส่วนเรื่องราคานะครับอ่ะเดี๋ยวจะคุยเรื่องราคาเริ่มต้นให้ฟังอ่าสำหรับตัว สี่สิบ แรงนะครับสำหรับตัว สี่สิบ แรง ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็สำหรับตัว ห้าสิบ แรงนะครับอ่ะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอ่าลูกค้าก็มาเลือกเอานะครับว่าชอบสภาพไหนสวยระดับนางฟ้าอ่ะสวยกลางๆอ่าตามงบประมาณแล้วก็มาเลือกเอาอ่าราคาค้ากันเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทอ่ะสวยกลางๆก็ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น นะครับ สวยมากๆก็บวกเข้าไปอีกแค่หมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยครับหมื่นถึงสองหมื่นนะครับอ่านี่นี่สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเนี่ยคันไหนคันนู้นนะครับอ่าคันนี้สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาก็คละกันนะครับนี่ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สวยกลางๆนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาเลือกเอานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ อ่ะออกจากนิวฮอลแลนด์ซะหน่อยนะครับ มาขายคูโบต้ากันหน่อยคูโบต้า FC ก็ถามหากันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ฤดูทำนานะครับอ่าก็ซื้อไว้ช่วงนี้แหละ <laughs> ขายอ้อยเสร็จก็ซื้อช่วงนี้นะครับ เก็บเงินได้ก็อย่าซื้อช่วงนี้นะครับ ก็อ่ะเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถยอดนิยมนะครับ ใครที่อ่าไม่ซื้ออ่านิวฮอลแลนด์ไม่ซื้อยันมาก็มามองคูโบต้านะครับคูโบต้าก็มีแต่สวยๆนะครับอ่ะดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทอ่ะอย่างเช่นคันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเจ็ดร้อยชั่วโมงงานนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับอ่าลูกค้าซื้อตอนนี้มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าซื้อสดเลย จากส่วนลด หนึ่งหมื่น ก็ปรับให้เลยนะครับเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับอ่าก็คร่าวๆนะครับอ่าหรือไม่ก็คันนี้นะครับอ่าลายอ่าเขาเรียกว่าสีพิเศษนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับซื้อตอนนี้อ่าดาวที่ ห้าหมื่น บาท มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือนะครับหรือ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 ลูกค้าซื้อเงินสดก็ว่ากันไปมีส่วนลดตามให้อีกนะครับอ่ารถบุ้งกีก็เหมือนกันนะครับขาย ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับลูกค้าซื้อเงินสดก็มีส่วนลดตามให้อีกอ่าแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ห้าร้อยชั่วโมงนะครับอ่าขายเงินสดราคาพิเศษเลยนะครับ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับอ่าสวยๆเลยนะสภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับอันนี้คือคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันสวยนะแต่ถ้าเกรดรองๆลงมาเกรดรองๆลงมานะครับอ่ามันก็มีหลายเกรดหลายอย่างเหมือนกันนะครับ FC อ่าลองลองลงมาก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับเป็นรถเก็บงานนะครับรถไม่ได้สวยนะเป็นตัว ดี ที นะครับอ่ะอันนี้ก็จัดไปให้ในราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ อ่ะหรือจะเอาตัว เอส พี ที่ราคาเริ่มต้นนะครับอ่ะเรายังมีอยู่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับอ่า เดี๋ยวนะเดินหาให้กันนี่คันนี้เลยนะครับอ่ารถยังสวยอยู่นะชั่วโมงเจ็ดร้อยกว่าเองเดี๋ยวใส่ด้านหน้าใส่พานหลังให้ ก็ สี่แสนหกหมื่น บาทมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น เหลือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนให้โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแท็กเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่ะอยากได้คูโบต้าซื้อคูโบต้าอยากได้ยันมาซื้อยันมาอยากได้นิวฮอลแลนด์ซื้อนิวฮอลแลนด์นะครับอ่ามีราคานำเสนอที่ราคาประหยัดด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรถใหญ่นะมีสามสิบสองแรง สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมีสามสิบแรง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่ะแล้วก็สี่สิบแรง สี่สิบแรงถูกสุดอยู่ที่อ่า สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าเป็นตัว เอส พี ด้วยนะครับอ่าใครสนใจใครอยากได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ อันนี้ยันมานะยันมาก็จัดโปรเหมือนเดิมนะครับฟรีดาวนะครับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับใครมองหาอยู่เหมือนเดิมนะครับโทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับรถแท็กเตอร์สวยๆก็จะเก็บงานแล้วก็จัดส่งให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าอ่า นะครับ <laughs> คิดอะไรไม่ออกคิดไม่ออกก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็บอกว่านะครับอ่ะก็เดินไปทางนี้นะครับ อ่าก็ เอฟ ซี สนใจคันไหนนะคลิปเซลล์อ้วนจะยาวนะครับดูให้จบคลิปนะครับแล้วก็โทรมาถามนะครับว่าอ่ารุ่นที่ท่านอยากได้ยังมีอยู่ไหมนะครับอ่าสามสิบหกแรงนะครับมีหนึ่งคันนะ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับอ่ะเก็บงานให้เรียบร้อย สองแสนสองหมื่น บาทนะครับคันนี้นะครับมีด้านหน้ามีผานหลังนะอ่ะแจ้ง เอฟ ซี นิดนึงครับเวลาเซลล์อ้วนจอดรถไว้จะไม่ใส่ผานหลังนะจะไม่ใส่ผานหลังแต่ว่าลูกค้าซื้ออ่ะแจ้งอ่ะแจ้งเซลล์อ้วนได้เลยว่าเอาผานบุกเบิกเอาผานพวนนะครับอ่าหรือเอาผานอะไรนะครับหรือเอาตัดหญ้านะครับแจ้งได้เลยนะครับเลือกได้นะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับสนใจรุ่นไหนอยากได้รถสวยๆรถปานกลางก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับอ่าเซลล์อ้วนก็ยินดีรับสายนะครับขายทุกคันนะครับอยากได้โทรหานะครับขอบคุณครับ